มาแอบดูปังน้อยนะครับ นอนหลับสนิทเลย รอพ่อจนหลับเหรอลูก พ่อมาหาหนูแล้วนะ สงสารจังเลยดูท่านอนเขาสิ สบายใจเลย ไอ้โต้งมาเรียกแล้วลูก โอ้ย เห็นพ่อหรือยัง พ่อมาหาหนูแล้วนะ หลับ หลับสนิทเลยครับ นี่ครับ ถ้าแมวนอนท่าแบบนี้เขาบอกว่าแมวมีความสุขใช่ไหมครับ หรือว่าเขารู้สึกปลอดภัยนะครับ เขาเลยนอนท่าสบายมากๆเลย ปังพูดถูกหรือเปล่าครับ ถ้าแมวนอนท่านี้ คือเขาสบายใจแล้วเขารู้สึกปลอดภัยมากๆ นี่ครับ ใครบอกว่าแมวดำไม่น่ารัก แมวดำน่ารักนะครับ ขี้อ้อนด้วย โลกส่วนตัวเขาสูงมากๆเลยนะครับ เขาจะอยู่แต่ในบ้าน ถ้าออกไปข้างนอก ถ้าพ่อแม่ยังไม่มา เขาก็จะไม่ลงข้างล่างนะครับ รอพ่อแม่มาเขาถึงจะให้พาลงไปข้างล่าง นี่นะครับ ความน่ารักของกาแมวดำ แมวดำนำโชคนะเนี่ย ใช่ไหมลูกตื่นแล้ว ดูที่ใครมา พ่อมาหาแล้วนะลูก หนูดีใจไหมคะ ขอมือให้พ่อหน่อย อูน่า ขอมือพ่อหน่อย ใช่ใช่กลิ่นพ่อไหม น่า ง่วงง่วง หนูง่วงแล้วเหรอลูก นอนซะ นี่นะครับ ความน่ารักของเขา น่ารักมากๆเลยนะครับ แมวดำอ่ะ แมวทุกตัวทุกสีนะครับ น่ารักหมด ขอให้อ่าเมตตาแล้วก็เอ็นดูด้วยนะครับ ถ้าไปเจอแมวจรข้างถนน ถ้าไม่รักเขาก็อย่าทำร้ายเขานะครับ มีความเมตตาให้กับเขา เขาก็มีชีวิตเหมือนเรานี่แหละครับ เขารอเราเวลาเราไม่อยู่ เขามีชีวิตใหม่ มีบ้านใหม่ เราให้ชีวิตใหม่กับเขา เราก็ให้ความรักเขามากๆนะครับ ดูสิ นอนน่าน่ารักไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปพร้อมกับท่านอนหลับของเจ้าปังน้อยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ดูปังน้อยนะครับ สวัสดีครับ